ก้อย ทำไมทำเงี้ย เธอตบฉันทำไม บอสคะ
บอสคะ หนูไม่ได้ทำนะคะ
คนนี้แสดงเก่งใช้ได้นะ
ก้อย ก้อย เจ๊ก ก้อยไปไหน
อ๋อ ก้อยไปเข้าห้องน้ำครับ
ไปนานยัง
เอ่อ สักพักแล้วครับ
นี่อะไรอ่ะ ไก่ทอดนี่
หัวหน้าคะ นิวหัวหน้าแอบกินของหนูแบบนี้ได้ไงคะ
ฉันกินนิดเดียวเอง ทำเป็นงกไปได้ เดี๋ยวฉันซื้อคืนให้
มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ไก่ทอดนี้หนูจะซื้อไปฝากพี่ชายหนูค่ะ
ไม่กินก็ได้ เหม็นสาบคนจน
ก้อย เธอไม่ต้องมาสนใจคนแบบนั้นหรอก รีบทำงานเถอะ เดี๋ยวส่งงานไม่ทัน
อืม
เฮ้ย พี่ พี่ พี่คนเก็บขยะ พี่นั่นแหละ มานี่หน่อยสิ
ว่าไงครับ
ช่วยเก็บกระเป๋าให้หน่อยสิ ฉันทำมันร่วงอ่ะ เดี๋ยวให้ร้อยหนึ่ง
จริงเหรอครับ
อืม ถือดีๆสิ สกปรกมาแล้วเอามานี่ อ่ะ
เอ้าไหนพี่บอกพี่จะให้ร้อยหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ
แค่เก็บกระเป๋าแค่เนี้ย จะเอาร้อยหนึ่งเลยเหรอ มันจะมากเกินไปแล้วนะ จะเอาไม่เอา คนจนๆแบบแกอะ ได้แค่นี้ก็บุญแล้ว
พี่ หนูมีอะไรมาฝาก นี่ วันนี้ที่บริษัทหนูเขาแจกข้าวเที่ยง หนูเก็บไว้แล้วก็เอากลับมาให้พี่ แล้วหนูก็ซื้อไก่ทอดที่พี่ชอบกินมาฝากด้วยนะ อ่ะ
เนี่ยเหรอ พี่ชายแกอะ ที่แท้ ก็เป็นคนกวาดขยะนี่เอง ถึงว่า กลิ่นสาบคนจนอะ มันติดตัวแกตลอดเวลาเลยนะ
ใช่ พี่ชายฉันเป็นคนกวาดถนน แล้วถ้าไม่ใช่คนพวกเนี้ย บ้านเมืองจะสะอาดและน่าอยู่ได้ยังไง
พูดอย่างกับเป็นฮีโร่เลยนะ ถ้าฉันมีพี่ชายแบบเนี้ย ฉันไม่กล้าออกจากบ้านหรอก ฉันอายคนอะ
มันน่าอายตรงไหน เงินที่พี่ชายฉันหามาได้ ก็เป็นเงินบริสุทธิ์ ไม่ได้ไปปล้น หรือว่าไปโกงใครมาซะหน่อย เงินที่หามาได้ด้วยหยาดเหงื่อตัวเอง ไม่เห็นจะน่าอายเลย น่าภูมิใจมากกว่า
อ๋อเหรอ พี่ชายแกอะ คงกวาดขยะส่งแกเรียนสินะ แต่ถึงยังไงอะ แกก็เป็นลูกน้องฉันอยู่ดี
แล้วยังไงอ่ะ เป็นลูกน้อง ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นลูกน้องตลอดชีวิตซะหน่อย สักวัน ฉันจะยิ่งใหญ่กว่าเธอให้ได้
ยังจะมาเถียงอีกนะ มันน่าภูมิใจมากใช่ไหม ที่มีพี่ชายกวาดขยะ งั้นวันเนี้ย ก็กวาดให้มันเต็มที่ไปเลยนะ
นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
นี่มันข้าวบริษัทนี่ ใครอนุญาตให้แกเอามากิน เอามานี่
เธอจะทำมากเกินไปแล้วนะ
ก้อย ทำไมทำเงี้ย เธอตบฉันทำไม บอสคะ บอสมาพอดีเลย หนูอุตส่าห์ใจดี เอาข้าวบริษัทมาให้พี่ชายก้อย แต่เขาไม่รับน้ำใจจากหนู แถมยังทำร้ายร่างกายหนูอีกด้วย
บอสคะ หนูไม่ได้ทำนะคะ
คนที่แสดงเก่งใช้ได้นะ อย่าคิดว่าตัวเองทำอะไรแล้ว จะไม่มีใครเห็น งานทุกงานไม่มีการแบ่งชนชั้นหรอก ก็ต้องมีงานสูงงานต่ำ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาหามาได้ ก็แลกมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายของตัวเอง แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นใคร ยืนสูงกว่าคนอื่นเขามากหรอ อย่าคิดว่าเงินเดือนของคุณสูง แล้วจะทำให้ตัวคุณ ยืนสูงไปด้วยนะ ก้อย เตรียมย้ายของคุณ แล้วไปที่โต๊ะ หัวหน้าแผนกด้วย
บอส ก้อยเขาจบแค่ป หก แต่หนูจบปโท ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะบอส
ทำไมจะทำไม่ได้ นี่คือบริษัทของผม บางทีการศึกษามันก็สำคัญนะ แต่คุณธรรมมันสำคัญกว่า คืนผมยังให้คนที่ไร้จิตสำนึกอย่างคุณอยู่ในบริษัทของผม ผมว่าบริษัทของผม คงพังกันพอดี ไปรับเงินเดือนส่วนที่แกมาทำงานในเดือนนี้ แล้วก็เก็บข้าวของ ออกไปจากบริษัทผมซะ
บอสทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ แบบเนี้ยมันไม่ให้เกียรติกันเลยอะ
แล้วที่คุณรังแกพนักงานฝ่ายแผนกอะ รวมถึงใช้อำนาจ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง คิดว่าผมไม่รู้ ผมจะบอกคุณให้นะ ถ้าคุณอยากให้คนอื่นให้เกียรติคุณ คุณก็ควรที่จะให้เกียรติคนอื่นก่อน รีบไปรับเงินเดือนของคุณ แล้วก็ใส่หัวซะ ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนใจ แล้วก็ไม่ให้เงินเดือนคุณสักบาท น้อง ขอบคุณมากนะครับ ที่ทำให้บ้านเมืองของเราสะอาดและน่าอยู่ ก้อย ต่อไปนี้ พาพี่ชายของแก ไปกินอาหารของบริษัทได้ตามสบายนะ
ขอบคุณมากๆนะคะบอส